กิจเสรีบินลัดฟ้าพาคณะลูกค้ากว่า 100 ชีวิต เที่ยวเซี่ยงไฮ้และซูโจว ชีวิต หรูเกิน แกก็หรูเกิน
เหี้ยไต่แม่งเหมือนพระรามะเลย
อยากให้มีงานอย่างนี้ทุกๆปีครับ
ถ้าข้อมูลไม่ผิดพลาด 1 บัสได้ทั้งหมด 25 ที่นั่งต้องกระจายกันไป เราจะไปนั่งรถบัสแล้วเราก็จะไปวัดไปล่องเรือ กินอาหารกลางวัน
อากาศตอนนี้กี่องศา
0 องศา ใช่ ที่ดูล่าสุดนะ ซื้ออะไรมากินนะคะ
เออ
กาแฟจากเทือกเขาฮิมาลัยนะครับ ก็คือว่ากินแล้วจะทำให้ร่างกายเราอุ่นนะครับในกาแฟใช่
เนกาแฟ
เป็นกาแฟที่คั้นน้ำกาแฟจากเทือกเขาฮิมาลัยออกมา
อ๋อ สุดยอด
ครับ
สุดยอด
ผ่านการ สวดภาวนาจากเจ้าแม่กวนอิมพันกว่าปีที่วัดนี้
อันนี้จะเป็นน้ำดื่มอมฤตค่ะ ที่กวนสินสมุทรมาแล้ว กินแล้วจะเป็นอมตะค่ะ
เอาไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
น้ำมนต์
น้ำมนต์
อันนี้ไม่ใช่ถุงธรรมดานะครับ เป็นถุงที่ผ่านการปลุกเสกมาแล้ว
เอาละ
ใส่แล้วจะรวย
ของขลังเออ
อันนี้เป็นกระเป๋าใส่เงิน
นี่กินแล้วรวยเลยนะคะ น้ำปลาเค็ม น้ำปลาเชง ยังมีอีกเหรอ
ใครคะ
เนาะ
ไหวไหม
ไหวไม่ไหว
ไหวเนาะ เมื่อคืนสุดไหม
โอ้สุดอยู่ จนเขากลับหมดอะเมื่อวานอะ อยู่สุดอะ
ใส่ไงก็รู้สึกไม่หายหนาวเว้ย เมื่อวานสนุกไหม
อ๋อสนุกค่ะ เพื่อนๆที่มาเป็นกันเองดี แล้วก็พอถึงเวลาสนุกก็ทุกคนก็ไม่ถือตัว คนนี้ไม่กินเหล้าใช่ไหมกินไหม
กินจนอ้วกไปเลย
กิน อ๋อ
นี่อ่ะคืออ้วก
ตอนไหนวะ
เฮ้ย
ตอนไหนวะ
ใส่พรมใส่กรอบรูป
เดี๋ยววินใหม่วินใหม่
โบราณ ใช่ มันเป็นไฟฟ้าที่นี่คือไฟฟ้าเกือบ 100% คือเมื่อกี้ผ่านมาเห็นปั๊มด้วย ยังโหแบบเฮ้ย
ปั๊มรถไฟฟ้าปะ
โอ้โหยิงคำถามอันนี้ ปั๊มน้ำมันปะวะ คิดว่ามันน่าจะมีรถน้ำมันอยู่บ้างปะ ปั๊มน้ำมันแหละ ตอนนี้เราก็มาถึงเมืองโจวจวงกันแล้วนะคะ ที่เราอยู่ตอนนี้เป็นเมืองที่มีสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณ สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง ช่วงประมาณคริสตศักราช 1644 ถึง 1911 ภายในจะเป็นอาคารและบ้านทรงจีน 100 หลัง การล่องเรือชมเมืองของที่นี่เป็นกิจกรรมยอดฮิตของนักท่องเที่ยวทำให้เราได้ซึมซับบรรยากาศคลาสสิกของโจวจวงได้อย่างเต็มอิ่มราวกับได้ย้อนเวลาไปในอดีตเลยค่ะ
มาจากร้านพลพันธ์ครับ เชียงรายครับ สนุกครับ สนุกมากแล้วก็มาได้ดูสินค้าหลากหลายรายการนะครับ ผมนึกถึงสว่านแบตเตอรี่ 20 โวลต์ครับ แล้วก็ตัวสินค้าใหม่ที่กำลังจะมานี่ก็น่าสนใจครับ ตัว ดิโคต้า แล้วก็มีตัว TOTAL ซูเปอร์ที่เป็นปาโลมาครับ ซูเปอร์โทโท
คุมกันฝนมากกว่า
ตอนนี้เราก็มารับประทานอาหารกลางวันกันที่ภัตตาคารอาหารจีนในหมู่บ้านค่ะ ของแต่ละอย่างน่าทานมากๆ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องขาหมูบอกเลยรสชาติอร่อยมาก ถูกปากคนไทยแน่นอน ของอย่างอื่นก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ คืนนี้เรามาพักกันที่เชอราตันค่ะ เป็นโรงแรมหรูระดับ 5 ดาวที่ตั้งอยู่ฝั่งริมน้ำทะเลสาบไทฮูเลก อลังการงานสร้างมากๆค่ะ รูปทรงตึกเป็นแบบโค้งแปลกตา เดี๋ยวเราไปรีวิวโรงแรมกันค่ะ เราได้ฝั่งคริสตัลทาวเวอร์นะคะ เอาง่ายว่าสามารถซื้อเพชรพลอยหยกอะไรแถวนี้ได้เลย คือไม่ออกไปไหน ว้าว นี่ค่ะเขาห้องแต่งตัวเลยนะคะ เราทำแบบนี้ไหมสมมติว่าเปิดเข้ามาใหม่เนี่ย เอากระเป๋าไปเก็บตรงนู้นก่อนให้ห้องนี้ไม่มีกระเป๋าโล่งๆเหมือนแบบเปิดมาแบบไม่มีของอะ
A few moments later.
เอาไม่ได้ ก็เหมือนเสียบนะ เอาใหม่ดิ เฮ้ย
Card for power
สร้างคอนเทนต์ด้วยตัวเอง ก็กำลังเอะใจอยู่แค่คีย์การ์ดนี้ปะวะเราเสียบปะวะเหมือนเปิดมาไฟติด เสียงมันทะลุออกมาขนาดนี้เลยเหรอ ว้าว เราสวยไม่ได้จริง เออว่ะพอคิดดีๆแล้วเอาเราก็ไม่ได้เสียบการ์ดอ๋อเราคิดว่าไฟมันเปิดไงไฟมันเปิดพอคิดว่าเสียบการ์ดลืมไปว่ามันเปิดอัตโนมัติอีห้องแต่งตัว คอนเทนต์ไม่พักจริงอย่าเมานะ อย่าเมา
น้องหยิบการ์ดออกมาผิดอัน อันนี้ไม่ใช่คีย์การ์ด อันนี้เป็นการ์ด power
ถึงว่าทำไมมันเปิดเข้ามาแล้วไฟเปิดอัตโนมัติเซียงเซียค่ะ เย้ถึงห้องแล้วนี่ ซ้ายมือนะคะก็จะมีห้องนี่เก็บกระเป๋าห้องแต่งตัวเป็นสัดเป็นส่วนมากนี่เราเอากระเป๋าเก็บไว้ตรงนี้ได้เลยแต่งตัวไม้คงไม้แขวนนี่แล้วถัดเข้ามาโซนด้านในนี่ทุกคนนี่ก็มีกระจกบานใหญ่เหมือนเดิมแล้วก็เป็นเตียงห้องน้ำนี่ค่ะมีอ่างไม่ธรรมดา มีทีวีด้วยนะจ๊ะบอกเลยนี่เปิดทีวีให้ดูไม่ธรรมดาคือนอนแช่น้ำร้อนน้ำอุ่นได้นี่มีปุ่มให้กดเล่นเยอะแยะเปิดม่านเหรอตรงนี้นอนแช่อ่างดูทีวีได้อย่างสบายใจนะคะก็มาเป็นโซนอ่างนี่อ่างโอ้โห นี่กว้างขวางมากแล้วก็มีโซนนี่ค่ะอ่างนะแล้วก็โถสุขภัณฑ์ และจุดไฮไลท์ของที่นี่นะคะก็คือวิวอันนี้คือวิวยามค่ำคืนนะคะเปิดไฟระเบียงที่ไหนวะ เปิดติดยัง โอ้ ชีวิต หรูเกินแกก็หรูเกินก็ให้ลงไงเนี่ย door handle down open ช่วยดูผู้ประสบภัย1 2 3อุ้ย ทำดิ เดี๋ยวมัน
สไลดิ้ง
อันนี้แหละใช่มันไม่ใช่ใครสวยนะมันไม่ใช่ใครสวย
แหมทำไปได้
เดี๋ยวเราพาไปดูจุดไฮไลท์ก็คือตรงระเบียงค่ะที่เราจะเห็นแสงข้างนอกนะคะ หนักยิ่ง กันลมค่ะ โอ้ นี่เห็นวิวฝั่งตรงข้ามอุ้ย ฝั่งซ้ายสวยมาก คือข้างนอกถ้าเราเดินออกไปตรงนู้นอ่ะก็จะเห็นวิวตึกที่เปิดไฟโคตรอลังการอ่ะ ตอนค่ำจะมีกิจกรรมงานเลี้ยงส่งท้ายกันค่ะที่ห้องอาหารของทางโรงแรมอาหารแต่ละอย่างจัดเต็มอลังการมากๆไม่ว่าจะเป็นอาหารนานาชาติซีฟู้ดสดๆปูขนสุกี้เนื้อซาชิมิแซลมอนปลาทูน่าและปลาหมึกค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันค่ะ
ซาซิมิครับ สดใหม่เลย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาจอยทริปกับเรานะครับ 5 วัน 4 คืน วันนี้คืนที่ 4 ขอให้ทุกท่านเนี่ยกลับไปครั้งนี้นะครับ ขอให้ธุรกิจการค้าจงเจริญรุ่งเรืองกว่าในอดีตที่ผ่านมานะครับ ปีหน้าก็คือตั้งเป้าหมายให้สูงเข้าไว้ ต่อให้ไม่ถึงดวงจันทร์ก็อยู่ท่ามกลางดวงดาวนะเฮียโจ I love you ขอบคุณมากครับ
ผมขอเป็นตัวแทนนะครับ ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ทั้งบริเวณนี้สากลโลก จงอวยพรให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ กิจการรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปคิดสิ่งใดคอยสมปรารถนาด้วยเถิด สาธุ
ของผมก็ ขอ ผลบุญนะครับ ผลบุญกุศลดีกว่าที่ว่า บริษัทกิจเสรีเนี่ยที่ว่าเรา ช่วยเหลือ สังคมช่วยเหลือวัดโรงเรียนต่างๆนะครับ ก็ขอให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยมีส่วนสำเร็จในบุญนะครับ ปีหน้า เรามาฉลองด้วยกันอีก เราจะโตไปด้วยกันนะครับ ยังไม่หมดครับอย่าเพิ่งรีบตบมือครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขดื่มกันครับ ใช่
ใช่ใช่โยโยโย
เรายังไม่ได้ยินเสียงจาก dealer ที่มา เขาเรียกว่าดูงานในทริปนี้เลย
ก็ขอบคุณมากนะครับที่ให้เกียรติขึ้นมาพูดนะจริง ๆ แล้วผมเองเป็นคนพูดไม่เก่งนะฮะขอบคุณกิจเสรีนะครับที่ให้เกียรติผมมา แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสมา ร่วมท่องเที่ยวในครั้งนี้นะครับ ขออวยพรให้ทุกๆท่านนะฮะมีความสุขนะครับในวันปีใหม่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ปีใหม่ก็ขอให้เฮียมีปีหน้ายอดขายมากขึ้นกว่า เดิมอีกเป็น 10 เท่า100 เท่านะครับ
เฮียสุพล
ใครโยน ครับก็สนุกฮะมัน อยากให้มีงานอย่างนี้ทุกๆปีครับ ขอบคุณครับ
สุดยอด เป็นคำกล่าวที่สั้นกระทัดรัดแล้วได้ใจความ
หมดแก้วหมดแก้ว
ไวแก้วไวขาวไวขาวไวขาวไป หมดแก้ว
แก้ว บางทีเขาจะต่อยผม เฮียอยากจนกับใคร เฮียอยากจนกับใคร
โอเคครับ ขอบคุณก่อนโอเค
ก็ขอบคุณเฮียไตเฮียหมูแล้วก็เฮียชัยนะคะแล้วก็ ขอบคุณ ทางเฮียซอซอแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะทุกคนน่ารักเป็นกันเองมากค่ะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะแล้วก็กิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ชัย ชัย ชัย
ภายในงานเราก็จะมีกิจกรรมให้ลูกค้าเล่นกันด้วยนะคะ มีแจกของรางวัลของที่ระลึกสำหรับทริปนี้ด้วยค่ะ
ยายียาวเป้ายิงชุบ
เห็นไหม
หรือสองหลักก็ได้ยกตัวอย่าง
ผมไม่ได้ก่อน
โอ้
ถูกแล้ว
ก็กำลังนะ17 18
19 20คนนู้น
หอมเลย
สวยอ่ะ
เกาหลีอ่ะ
1 2
โอเค
เดินทางมาถึงวันที่ 5 วันสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก่อนกลับทางทัวร์เราพามาแวะดูพิพิธภัณฑ์ผ้าไหมค่ะ ในนั้นก็จะมีผ้าไหมหลากหลายชนิดขาย สวยงามมากเลยค่ะ ที่ต่อมาเรามาแวะซื้อของที่ Outlet ค่ะสำหรับซื้อของฝากกลับไทย ในนี้ก็จะมีพวกกระเป๋า รองเท้าตามเคาน์เตอร์แบรนด์สุดฮิตในไทยราคาแอบบอกว่าดีมากเลยค่ะ
ขึ้นไม่ได้ เขาจะไว้ที่เหนือเปิดแสงสี
สวัสดีค่ะ เรามาจากร้านสมบูรณ์การเกษตรนะคะ อยู่จังหวัดลำปางค่ะทริปนี้รู้สึกว่าสนุกมากค่ะ 5 วันรู้สึกว่าอากาศหนาวได้สัมผัสอากาศเย็น แล้วก็ การที่พักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะ รู้สึกว่าชอบมากค่ะทริปนี้ เอาจริงๆแล้วชอบคือสุดท้ายค่ะ <laughs> หรูหรามากเลยค่ะ อาหารค่อนข้างอร่อยค่ะ แล้วก็อาหารถ้ามื้อที่ชอบที่สุดก็คือจะไปที่หมู่บ้านร้อยปีใช่ค่ะ
อันนั้นอร่อยจริง
ใช่ค่ะ อร่อยใช่ค่ะ
ร้าน TSB รุ่งเรืองอำเภอเสดาวจันทบุรี อลังการมาก
มากเลยค่ะ
อลังการมากไฮเทคมาก <laughs> เปิดไฟเปิดเลยไม่ถูก
นี่เป็นทริปแรกไหมคะที่มา
ทริปแรก
ค่ะทริปแรกค่ะ
ทริปแรกเลย
ประทับใจไหมคะ
ก็ประทับใจอ่ะ ก็คิดว่าถ้ามีอีกก็น่าจะมาอีก
อยากให้มีทุกปีไหมคะ
ใช่ อยากให้มีทุกปี ปีหนึ่งหลายรอบก็ได้ <laughs> จะได้มาเจอนักตากล้อง <laughs>
สวัสดีนะครับ ผมบอยนะครับ ผมจากร้าน TNL Steel นะครับ หรือบางท่านก็ได้เรียกว่าTNL Tool นะครับผม จุดแข็งเหรอ เราเน้น โชว์ประสิทธิภาพสินค้าให้ลูกค้าดูนะครับ รีวิวการใช้งานจริงเนาะก็ลูกค้าจะได้เห็นเลยว่าเวลาจะเอาไปทำงานเนี่ยมันสามารถเอาไปทำงานที่ลูกค้าเขาต้องการได้หรือเปล่านะครับก็คือการทดลองสินค้านั่นเองครับผม ก็ความประทับใจของทริปนี้เนาะก็เรามีโอกาสได้มาครั้งที่แล้วนะครับรู้สึกประทับใจมากก็เลยรอบนี้เห็นว่าทางกิจเสรีเนี่ยดูแลพวกเราเนี่ยอย่างดีเลยเราก็เลยรู้สึกสบายใจที่จะพาแบบอาป้าอามามาด้วยนะครับก็เลย รู้สึกว่าเป็นทริปที่ทางกิจเสรีเนี่ยเขาจัดให้เราเต็มที่จริงๆครับไม่มีกักเลย
What is your shop
เจริญพาณิชย์ ทุกอย่าง
ทุกอย่างเลย
ใหญ่มาก ชอบทุกอย่าง
อยากมาอีกไหมครับ
อยาก
ขอบคุณ
ครับ
ขอสามคำ
Three word that you like.
รักโทโต้
รักโทโต้
รักเคนโต้
เปิ้ลด้วย
จบด้วยท่านี้นะ
ร้านบาลังก์วัสดุครับ อบอุ่นทุกวันเลยครับ เฮียดูแลดีเพื่อนๆดีครับ ดูเป็นกันเอง แต่กล้องก็น่ารักทั้งคู่ครับ ถ่ายรูปสวยครับ ไม่มีโอกาสจะมาอีกครั้งนะครับ
เฮียโจเราจะขาดเฮียโจไปได้ไงอะ
อ๋อสวัสดีครับผมโจครับผม ชื่อจริงปัทวีนินวีครับร้าน76เกษตรยนต์จ้าจ้า สุดยอดเลยค่ะสนุกลุ้นระทึกครับผมประทับใจสาวมิ้นมิ้นมิ้นหนึ่งกับมิ้นสองครับอ๋อเหรอ <laughs> เอาไลฟ์สดเหรอ <laughs> อาหารเหรอโอ้ชอบทุกมื้อเลย อ่า
ที่พักเป็นไงคะ
ที่พักสุดยอดเลยครับผมนะจ้าจ๋าขอสามคำให้โทโท เอายังไงดีมันน่าจะตื้นตันใจมากเลยนะ ตื้นตันใจ <laughs> ขอบคุณครับ
อ๋อผมแชมป์ซูเปอร์ทูนะครับทริปนี้ก็สนุกมากครับทางทีมงานกิจเสรีทุกๆคนก็ดูแลเป็นอย่างดีครับเที่ยวก็สวยงามห้องพักก็ดีอาหารยิ่งเลิศเลยครับผมสนุกสนานเมากันทุกวัน <laughs> ถ้า ปีหน้ามีอีกก็จะมาอีกครับผม ของผมเนี่ยเด่นผมไม่รู้ว่าเด่นกว่าคนอื่นยังไงแต่ของทางเราเนี่ย เด่นด้านการบริการนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยมี ขายทุกช่องทางเนาะแล้วก็สินค้าพร้อมมีโชว์รูมสินค้าที่ให้ลูกค้าเลือกซื้อได้อย่าง
สะดวก
สะดวกชัดเจนนะครับแล้วก็ของเรามีการโปรโมทการตลาดจัดกิจกรรมออกบูธขายสินค้าก็มีทุกปีนะครับของเราก็มีพร้อมหมดเลย นะครับทั้งออนไลน์ออฟไลน์ใช่ไหมฮะแล้วก็ รวมถึงอาจจะเป็น คุยเก่งหน้าตาดีเนี่ย
นี่ข้อแรกนะอันดับแรกหรือเปล่า
ลูกค้าเลยรักลูกค้าเลยชอบบ
ริการด้วยใจครับ
บริการด้วยใจครับ ขอบคุณมากครับ
ชื่อหมีนะครับจากบริษัท NRP Shop แล้วก็สยาม Power Tool ครับผม ความประทับใจที่ได้มาทริปนี้ก็ได้มาเจอเพื่อนๆใหม่ๆก็สนุกมากเลยครับแล้วก็ปีหน้าก็อยากจะมาถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะทำเป้าให้ได้นะฮะแล้วก็มาเที่ยวต่อครับผม
สวัสดีครับผมร้านอริยะพรชัยนะครับอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับเฮียไตนะครับเฮียอู๋แล้วก็เฮียชัยนะครับที่ได้มอบรางวัลที่ทรงคุณค่ารางวัลนี้ให้นะครับผมดีใจมากครับผมแล้วก็รู้สึกขอบคุณนะครับก็ที่เราไป ดูงานที่บริษัทของ TOTAL นะครับทำให้เราเกิดความมั่นใจเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้านะครับแล้วก็ เราจะเดินหน้าต่อกับบริษัทกิจเสรีต่ออีกอย่างแน่นอนครับขอบคุณมากครับ โอ้ดีมากเลยครับ ผมมาทริปนี้ครั้งแรกเองนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าได้รู้จักหลายๆคนมานานแล้วครับสามารถสนิทกลมกลืนได้อย่างรวดเร็วมากครับทุกคนอยู่กันแบบเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเลยครับครั้งหน้าถ้ามีอีกก็มาอีกแน่นอนครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงประเทศไทยกันแล้วนะคะ ทางบริษัทกิจเสรีอินเตอร์เทรดดิ้งขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจในบริษัทของเรา ขอบพระคุณค่ะ